ารจังเลยอ่ะตายแล้วพอดีว่าฉันมีเงินอยู่100นะคะฉันจะให้คุณเนี่ยไปซื้อข้าวกินนะคะ
โอ้ใจดี กูให้ตั้ง 100ไง
นี่ค่ะ นี่นะคะฉันให้คุณค่ะเก็บเอาไว้ซื้อกับข้าวกิน
ครับผม
เก็บเอาไว้ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะไปคะอย่าให้ทานก่อน ตายแล้ว อะไรเนี่ยขอทาน ทำไมถึงไม่เอาเงินเนี่ยเธอดูถูกเงิน100เหรอ
ไม่ได้ดู
หล่อเลยนะ
ไม่ดูถูกแล้วทำไมถึงไม่รับล่ะ
อัพแอล
รับแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ฉันให้ใหม่เก็บเอาไว้กินข้าวจ้า
ขอบคุณครับ
อุ้ยไม่เป็นไรหรอก
เอ๊ะ
รอแป๊บหนึ่งเลยค่ะ ตังค์ปลิวอีกแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
มันยังไงกันฮะไหนบอกมาสิ
เอา
จะเอาไหมเงินเนี่ย
เอา
เอาจะเอาไปสิจะทิ้งทำไมล่ะ
ขออีกเกี้ยวหนึ่งถ้าเอานี้ไม่ได้เอาไปไหนก็ไอเลย
ได้ค่ะเก็บเอาไว้
ไหม มา
แล้วแป๊บหนึ่งไปคะ
ได้
ไอ้จิ๊บหายเอาของกูจริงๆเลยอ่ะ องหญิงไหมคะ
ว่าไงจ๊ะ
ให้ทานกันแล้วเพคะ
เก็บไว้
นี่ จ่ายเชียร์ทานเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วเพคะ
หญิงเขาให้บ้างนะ
พบกับนางเอกดังดูนะครับเพลงกับนางเอกน้องนุ่นนะครับพี่น้อง
ฟาดเลยนะ
ยัดกระเป๋า
โหยังเหลือขอทานอยู่
นี่ เดี๋ยวเก็บให้
ใช่เพคะน่าสงสารมาก
น่าสงสารจังเลย
ออกไม่ได้เอาแกะเอาไหมอะ
อย่ามาแล้วจ้ะ
เก็บให้ไง
เอาเอง
ขอบคุณนะคะ
แต่นี่เวลาเงินทำบุญเอาไปทำทานหมด ทีนี้จะมาแกะของเราไป
ชอบ
เงินใส่ย่ามไปทำบุญปล่อยโคบ้างปล่อยอะไรบ้างที่มาอยู่ท่าวันดีจะเอาของเราไปทั้งไหน
พี่ทานโย อ้าว ดับไปแล้ว
ดีเหมือนกัน
โทรศัพท์ดับไปแล้ว
นี่ทำไมขอทานมันเต็มเมืองเลยไปหมดเลยเนี่ยฮะ
นั่นน่ะสิเพคะแต่สองคนนี้น่าสงสารมากเลยเพคะ
แล้วให้ทานไปหรือยัง
เรียบร้อยแล้วเพคะ
โทรศัพท์ดับไปแล้ว
แน่นะ
เรียบร้อย
แน่เพคะ
หมดแล้วไง เกลี้ยงไม่เข้าด้วย
ขอทานจ้า
ไม่ดีสิ
นี่ เธอเป็นอะไรเหรอจ๊ะ
เอาของมินมาแพร่
เป็นตลกฮะ
อ้าว
ไม่ใช่หญิงหมายความว่าที่เธอมานั่งเนี่ยเธอเป็นอะไร
อ๋อเป็นอ้อย
เป็นง่อย
เป็นอ้อย
เป็นง่อยเหรอจ๊ะ
เป็นอ้อย
อ้อย
ง่อยง่อยเพคะ
ทำไมเป็นขนาดนี้เลยเป็นง่อยเนี่ย
สันนิบาตด้วย
โอ้ ถึงว่าสิ
สันนิบาตทุกภพด้วย
แล้ว ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นอะไรเหรอจ๊ะ
อ๋อคนนี้เป็นพระเอกอ่ะ
นี่เธอนี่เล่นไม่เลิกนะเนี่ย
น่ารัก อ๋อเลิกตีหนึ่งอ่ะ อ๋อเล่น
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
อ่า
หญิงหมายความว่าที่เขามานั่งเนี่ยเขาเป็นอะไร
อ๋อ เป็นคนอาออด
เป็นคนตาบอด
อาคนอาบอยนะองอ่านนะอมผู้หญิงผมไม่อยากจะพูด
ทำไมเหรอจ๊ะ
ไอ้คนอาออดไปไอ้มันไอก็ต้องทำไป
โอ้ยตายแล้วทำด้วย
ถ้าผมอยู่ผมถึงจะพาเขาไป แต่วันนั้นแยกกันขอทานนี่ไปขอทานในตลาดสุพรรณตลาดร้อยปีคำไป คำแม่ค้าท้องไปสักคนนึงแล้ว
โอ้โห
แล้วบอกไม่เอ่ย
ใคร
แม่ค้าขายปลาดุก
มาดูด้วย
แม่ค้าขายปลาดุก
โอ้โห
ใคร
ตั้งอ่างปลาเลยเนี่ย
โอ้โหใคร
คนหัวอีท
ใคร
ฮะ
ใคร
เอีย
จ้ะ
หญิงขอคุยกับเขาหน่อยได้ไหมจ๊ะ
แล้วแต่ไอ้เนี่ยเดี๋ยวก่อนแล้วองค์ผู้หญิงมาคุยตั้งนานเนี่ยคุณผู้หญิงเป็นไอ
อ่ะหญิงก็เป็นนางเอกสิจ๊ะ
ทำท่าจะมีเรื่องตั้งไง
แสดงไปเล่นเขา
เอิญ
หญิงล้อ
ก่อน
เอิญ
เล่น
เอิญอุยเอิญอุย
หญิงให้นามว่าองค์หญิงศรีอุษาจ้ะ
โอ้โหองค์หญิงอิ๋วหวา องค์หญิงอิ๋วหวามา
ไม่ต้องเรียกก็ได้มั้ง
องค์หญิงเอิญเอาอุยเอา
ทางนู้นเหรอ
อิ๋วหวา องค์หญิงอีนี่ไออะ
ขอทานจ้า
อืม
ขอทาน
เนี่ยค่ะองค์หญิง
ทางงูน
ทางนี้จ้าหญิงอยู่ทางนี้
อ๋อหาบอดเอาออด
อืม
น่าสงสารจังเลย
ไปทางด้านนู้นไหมอะค่ะองค์หญิง
เอาทางไหนแน่จ๊ะ
ต้องมีข้างนี้พี่อะค่ะ
มาด้านนี้เพคะมาด้าน
เอาข้างนี้เหรอเอาได้
เออ
เอาเห็นด้วยเหรอ
<laughs>
ระวังเพคะ
ลงมาสิจ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนพี่อะค่ะคือกระหม่อมฉัน
อ่ะ
มา
อย่าครับ เนี่ยที่คำแม่ค้าก็คำอย่างเงี้ยแหละครับ ระวังอัวให้ดี
ระวังเพคะ โอ้โห
ทำไม
มัวแต่คำมันอยู่ตรงนี้
อะไรอะพี่
ทำอะไรเนี่ย
ว้าจะไม่ได้ปวดซะแล้ว
โอ้โห โอ้โห
พี่คาโน
น่าเกลียดจังเลย
อะไรอะพี่ พี่คาโน
หัวเราะใหญ่เลยสงสัยจะชอบ
สวยแล้วสอนรามมึง ตอนแรกมึงตึกมาเขาอยู่บนสวรรค์ที่เดียว ตกนรกขภูมิมาซะแล้ว
น่าเกลียดจริงๆเลย
อับอมงคล
อะไรอะพี่ไม่เห็นเลย
เป็นสาวเป็นนางทำไม
ไม่เมื่อกี้อะ
ไม่ช่วยเลย
แล้วมาจับคอ อ๋อเขาถึงได้เรียกว่าคอหอยดีนะ
หมายถึงข้างใน
อ๋อ
ขอทานจ้า
ถ้าหอยอยู่ที่คอก็แปลกๆเหมือนกันเลย
<laughs> พะยะค่ะ องค์หญิง
เจริญสุขเธอจะขอทาน
เงียนมองเมฆฝน บนฟ้า ฝน ดำเข้ามา ท้องฟ้าก็มืดมัวมน
ไม่ โอ้โหแล้วตาบอดร้องแหงนมองเมฆฝนบนฟ้า
ก็
แต่กูเป็นกูไม่ต้องร้องผู้ชายรูปหล่ออย่างเรา
ร้องเพลงอื่นเลยดิ
ร้องให้องค์หญิงเขาฟังไว้เฉย
นาคงนาคีอะไรก็ร้องไป
ผู้ออก
ขอทาน
พะยะค่ะ
คือว่า หญิงก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าคนตาบอดเนี่ยเขาอยากจะได้อะไร ขอทานบอกหญิงได้ไหมจ๊ะ ว่าขอทานอยากจะได้อะไรนะจ๊ะ
ก็ กระหม่อมฉันเป็นขอทานคนจนคนหนึ่งนะพะยะค่ะ คงไม่ต้องการอะไรมากมายหรอกพะยะค่ะฟ้าหญิง อยากจะได้บ้านสักหนึ่งหลัง รถเบนซ์อีกสัก3 คันก็พอแล้วพะยะค่ะ
โอ้
ไม่อยากได้อะไรเลย
เออ กะไม่ต้องทำมาหากินเลยเลย
ก็
นี่
เป็นขอทานไงก็เลยอยากได้
เออ
เห็นฟ้าหญิงถาม
ทำไมขอมากขนาดนั้นเล่า
ก็ฟ้าหญิงถามนะพะยะค่ะ
หญิงไม่มีให้มากมายขนาดนั้นหรอกจ้ะขอแค่นิดเดียวพอนะเล็กๆน้อยๆน่ะ
เอานิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว ก็ กระหม่อมฉันเพียงแค่ได้พูดคุยกับองค์หญิงเพียงเท่านี้กระหม่อมฉันก็นับว่าเป็นบุญมากแล้วล่ะพะยะค่ะ
โอ้ อาหาร
ปากหวานซะด้วย
แต่ว่า
อาหาร
กระหม่อมฉันอยากจะขออนุญาต ได้เงยหน้า ชมพระพักตร์ขององค์หญิงได้หรือเปล่าพะยะค่ะ
โอ้โห
จะชมพระพักตร์ของหญิง
อ่าฮะ
อ้าวแล้วเธอตาบอดเธอจะมองเห็นเหรอจ๊ะ
ก็ ถ้าหากว่าการที่กระหม่อมฉันได้มีโอกาสเชยชมพระพักตร์ขององค์หญิง แน่ๆดวงตาทั้งสองข้างของกระหม่อมฉัน อาจจะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมก็ได้นะพะยะค่ะ
มีแบบนี้ด้วย
ถึงจะมองไม่เห็นแต่ก็ถือว่ากระหม่อมฉันได้มอง นะพะยะค่ะฟ้าหญิงถือว่าเป็นบุญนะพะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ได้จ้ะ หญิงจะอนุญาตให้เธอชมพระพักตร์ของหญิงได้นะ
ขอพระทัยมากพะยะค่ะ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพะยะค่ะ
เจริญสุขจะขอทาน
เออ พวกคน
ตาอ่อน ตาอ่อน
ลืมตัว
เออเอาแล้วนึกว่าอาออด
ต้องมา เป็นหนุ่มขอทาน
มองไม่เห็นเลยเสียดายจัง
ฉันน่าสงสาร
พ่อไปไกลเลยว่ามองไม่เห็น
สุดๆฐา
เดี๋ยวไฟจะแพ้ทางไอโฟน
นะ เป็นเพื่อน
แขนกูนี่อัตโนมัตินี่
มนุษย์ หญิง อยากจะฉุด
แขนกูนี่ต้องสูง
จะช่วย
มันบอกไม่ได้ iPhone ไฟดับ
หญิง หน้า วสี อุตสาห์ ที่เธอมา หา บ่อยๆ
อะไร
อาออด
สำหรับวันนี้
บางที iPhone กูก็
ลืมเรื่อย
หญิงมีสร้อย ให้เธอไปห้อย สวยๆหญิง
แม่ง
อยากจะอุปการะ ในฐานะ
เร็วมาก
หญิง รวย
แมวยืมโทรศัพท์แพ้สดหน่อย
เราไปเถอะนะจ๊ะ
ออกมาในองค์หญิงหิวหามากเลย
ไม่
เยอะในเปล่า
โอ้เอา อยากเอามาก
ไม่อยากโดนคอมเมนต์ อะไร
นับเป็นมหา
ขอยืมโทรศัพท์แพ้สด
กรุณา
น่ะ แต่ละคนดีๆทั้งนั้น
ไม่เป็นไรนะ
ที่สี อุตสา
ตอนนี้กูล้านลาหมดทุกอันเลยเนี่ยเดี๋ยวแพ้จากพี่แมว
อุดหนุน ธา ราเป็นชายไร้สกุล
งอพี่แมวมี 4G เว้ย
มินึกว่าบุญ จะช่วย
อย่าคิดแบบนั้น
ผมเป็นขอทาน หนุ่มไทย เกิดมาไร อาชีพ
นะ
เพราะความจน มาบีบ ไร
เดี๋ยวไปดูที่เฟซพี่แมวนะ
ที่ หยิบ ที่ช่วย
อย่าคิดมากเลยนะจ๊ะ
พี่แมวมี 4G
ไร สมบัติขัดสน
ภาพดีขึ้นภาพดี
เกิดมาจน จริงๆไม่มีสมบัติ
ไปดู ที่เฟซพี่แมวนะ
อะไร สักสิ่ง
อย่าไป
จริงนะแม่หญิง
เจนจะนั่งบัลลังก์เหรอ
คนสวย
งงง
ทาราจะขอ เก็บสร้อย
ลบไปเลยนะ
ใส่คอย
ฝ้ายลบปะน่ะ
ไม่หาย
พูดจริงนะ
จะไม่ขอเอาสร้อยใค ย แม้เป็นตาย เจ็บป่วย
ไอโฟนกูเนี่ยติด
สัญญานะ
ขอทานหายทุกข์หาย โศก ถือว่าโชคอำนวย
ส่วนทางด้านราชบุตรฟ้าคะนองครับ
เก็บรักษาไว้นะจ๊ะ
พร้อมด้วยมหาดเล็ก
หญิงเต็มใจให้เธอจริงๆ
สีจันทรา
เฮ้ย
สีอุสาน้องพี่
เดี๋ยวนะ
เรื่องอะไรใครสีจะ
สีอุสาน้องพี่ก็หมายถึงว่าเสด็จแม่สีจันทราเขาสั่งให้ดูน้อง
ใช่นะมีเหตุผล
สีอุสา
ว่าไงไหมคะเจ้าพี่
ฝนตกลิเกบ้าปะวะ
สีขึ้นลาอยู่ตรงนี้ก่อน
จงคิด
ว่าไงไหมคะ
เจ้าให้ทานเสร็จหรือยัง
เรียบร้อยแล้วไหมคะเจ้าพี่
อ้าว วันนี้วันเกิดน้องพี่อยากจะทำบุญร่วมกับน้องบ้างเดี๋ยวพี่อยากให้ทานกับพวกเนี่ยไอ้พวกขอทานเนี่ยพี่อยากจะ
สวยไหมพี่
มีน้ำใจให้กับเขาอ่ะ
สวย
เจ้าพี่จะทำบุญ
เอ้ยก็อยากทำบุญไง
เจ้าพี่พูดจริงๆเหรอไหมคะ
พูดจริงหลบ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 
ผมฉันดีใจจังเลย
สองคนนี้ใช่ไหม
น่าสงสารจังเลยไหมคะเจ้าพี่
จะเข้าไปเคลียร์ทาง
สกปรกเข้าไปดูดิ
อะไรนะ
มานี่ไหมคะ
อะไรนะไอโฟน
ใครอ่ะนี่
ฝากน้องด้วย
ไฟติดแล้ว
รู้เลยเดี๋ยวเผื่อมาหาเรื่อง
ไอชุดเหลืองไม่คุยด้วยอ่ะ
มันติดแล้ว
ทำไม
แอค
แอคยังไงวะ
ก่อนศึกไอทิศเนี่ยก่อนศึกเนี่ย
ก่อนศึกก็เป็นพระอยู่
มาเทศที่บ้านน่ะ
เอ้าแล้วเป็นไง
อุ้ยตอนแรกนั่งคุยกันอย่างดีเลย
โอ้ยรู้จักกันคุยกันอย่างดี
พอขึ้นเทศปุ๊บแม่ธรรมาส
ทำไมธรรมะแล้วไง
ธรรมาสธรรมาสนั่งไปเทศ
ขอนั่งบนธรรมาสน์
มาคุยกับกูสิธรรมาส ไอ้ข่าวว่าบิณฑบาตปิดบ้านไงเทศ
แหม
เออ
ง่วงง่วงพักง่วง
เอาซะโยมงง ปวดหัว
เออ
ไปกันสามองค์ให้พรในคนละเสียงเลย
ทีหลังบอกกันดิพระก่อนจะให้พรโยมมาโดกันโดโดเลมีโด
ตั้งคีย์ด้วยเหรอ
ต้องมีโด โดกัน
ไม่ต้องห่วงโดแล้ว
องค์กลางก็เล่น
โดอีก
ตอน
เฮ้ยเวรกรรม
เวรกรรมโอ้เฮ้ยอะไรเว้ยมึงเสียดายที่มึงตาบอด
ทำไมอ่ะ
อดมองเห็นเขาแลกนาขวัญกันเลยใช่ไหม
จะบ้าเหรอทิศขอทานเอ้ยมหาเล็กมึงอะขอทานกูมหาเล็ก
อ่า
มหาเล็กขอทานเหรอ
ครับผม
เป็นอะไรอ่ะ
ผมแล้วอย่าเล่น
อ๋อผม
เกลียดโทรศัพท์
เป็นมือหงิกหมาเบี้ยวขาเอ๋
อ๋อ
ลิ้นก็อักจมูกด้วย
โอ้หมูปี้ด้วย
อ๋ออูอี
รอแล้ว
นี่มาเอารับเสด็จมาขอรานองค์หญิงอีหวา
สีอุสา
องค์หญิงอีหวา
นั่นแน่แล้วเวลานอนเนี่ยนอนที่ไหนเนี่ย
โอ้โหเรื่องนอนนี่นะหัวนอนไปเท้าไม่มีหรอก
ไอเจนมันด่าป้ายไว้
เราไปนอนตามวัด
ว่า
นอนวัด
นอนอัด
ป้ายหัวรับเบาๆนิสัย
นอนวัดไม่กลัวผีไง
ไม่ดี
ไม่กลัวผีหลอกเหรอ
รักกันชอบกันอย่าพูดเรื่องผี
เฮ้ย
อะไรฮะไอ้บอดมันพูดอะไรอะ
อ๋อถ้ารักกันชอบกันอย่าพูดถึงเรื่องผีครับ
โอ
อ๋อ้
ยสาธุทำไมพูดเรื่องผีไม่ได้ครับ
ผี
อดอดออนออน
แล้วสดๆร้อนๆ
ไอ้นอนอยู่ที่อัด ขาลาเอาไอเอง
ศาลาใต้เมน
อันไหนนี่ใช่ไหมทีนี้อ๋อผมก็นอนอยู่ละ
ใต้เมน
ไม่มีใครสวนให้นะ
ทีนี้ มันเป็น ผี
นี่แขนกูจะล็อกไหม
ฮะ ผี
พูดน่ากลัวผมก็ขยับตัวไม่ได้ขยับตัวไม่ได้อีอำ
ผีดับผีอำ
มึงช่วยแปลด้วย
ผีอำ
ผีอำ
อ่ะ
ผีอำผม
โอ้
นี่ผมก็ไม่รู้ยังไงลืมอาได้อย่างเดียว
ลืมตา
ลืมอาได้อย่างเดียวเลยผมก็มองไป
โอ้ เป็นไงอะ
ผีเอาอมน้ำ
ผีจมน้ำมึงรู้ได้ไงผีจมน้ำ
อาย โอ้ยอียังเปียกๆอยู่เลย ผียังเปียก
ตัวผีมันเปียก
มันจะแฉะๆลื่นๆ
โอ้โหนี่พี่เชื่อไหมผมนอนนี่นะ อีมาเต็มหน้าเลยพี่
ผีมาเต็มหน้าเลย ผีใหญ่ไหม
โอ้อีใหญ่
ผีโบไหม
โอ้ยอีโบ
ผีประมาณไหน
โอ้อีประมาณนี้นะพี่ เฮ้ยพี่ โอ้โห นี่เป็นญาติกับผี
ไม่รู้เหมือนกันนะญาติจะตายกันเยอะ
พี่รู้เปล่าเพราะว่า อีพี่หน้าตาเหมือนอีเลย แต่ หาว่าโกหกหน้าเหมือนอันเอ๊ะเอ๊ะเลย
หน้าเหมือนผีเลยเหรอ
พี่ลองทำหัวเปียกๆเลย
หัวเปียกๆด้วย ผีเปียก น่าเกลียดน่า
คุยรู้เรื่องยัง
รู้เรื่องไอ้ตรงผีเนี่ย ผีมาเหมือนผม
ผีมันกลิ่นเน่าแล้วกลิ่นเหมือนปลาหมึกเลย
ผีกินปลาหมึก มึง
นี่
ต้องคุยกับเขานี่เขาเชี่ยวชาญเรื่องผี
อ๋อ คุณริวกิตวัฒน์
ริวจิตสัมผัส
อ๋อ
เฮ้ยขอทาน
ขอทานก่อน
โปกอะ
ทำไมกูต้อง
เป็นไร
ยืดสุด
เป็นง่อย
เมื่อย
เป็นง่อย
ครับ
อ๋อขอทานเนี่ยคือเป็นง่อยเลยมาขอทาน
ใช่ครับ
จะมองไม่เห็นพี่เต่า
อ้าว มึงไม่เป็นแล้วนี่หว่าเนี่ย
กูเมื่อยครับ
เฮ้ย มึงหลอกหรือเปล่าวะ
ไม่หลอก
มันมีเมื่อยที่ไหนคนก็ต้องเป็นตลอด
อ๋อผมจะพักได้ประมาณ15 นาทีครับผม
กูชอบ
มันมีด้วยเหรอโรคแบบเนี้ย
ใช่ครับ
ทำงาน
เมื่อกี้ผมจะเป็นอยู่แล้วเนี่ยผมจะหายผมก็หายทั้งนั้นน่ะโอ้โหครับ
แน่ใจฮะ
ใช่ครับ
คนนั้นน่ะ
ฝึกงานอีกไหม
อันนี้นี่เป็นคนตาบอด
ขอคุยหน่อย
หมดเวลาแล้วพี่เดี๋ยวผมไปง่ายต่อ
มีเวลาหายเวลาเป็นด้วย
เป็นเพราะพักในโลกเนี้ย ไอ้นี่ใส่สีเหลืองที่ไรกูระแวงทุกทีเลย
ทำไมอ่ะ
กูจะหยุดอีกแล้วไง
หยุดแล้ว
ไม่หมดแล้วกูเอาปลาเหลืองไปต้อนแล้ว
เฮ้ย ไอ้ขอทาน ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ ทาราพะยะค่ะ
ชื่อทารา กูจะบอกให้เอาบุญนะ คนที่ยืนอยู่ตรงหน้ามึง กูเนี่ยเว้ย ฟ้าขนองจอมขวัญแห่งอินทปัตนคร
รู้จักแล้วทุซะ
ยิ่งใหญ่
ทุซะ
เฮ้ย มึงรู้จักกูแล้วไม่ไหว้กูวะ10 นิ้วมึงไหว้กูสิ
เจ้าพี่
ขอเดชะ กระหม่อมฉันเป็นขอทาน
ดูดิมันไม่ไหว้อะ
การที่จะไหว้ทุกคนที่เดินผ่านไปมา ก็กลัวว่าจะไหว้ไม่ทั่วถึง กระหม่อมฉัน จึงต้องไหว้เฉพาะคน ที่ให้ทาน กับกระหม่อมฉันเท่านั้นนะพะยะค่ะ
โอ้ ขอทานกิติมศักดิ์ <laughs> ไหว้เฉพาะคนที่ให้ทานอ๋อมันก็จริงอยู่นะคนเราวันนึงเดินผ่านไปผ่านมาเป็นร้อยร้อยพันพันคน
ครับผม
อาจจะไหว้ไม่ทั่วถึง
ไอ้
มึงก็เลยเลือกไหว้เฉพาะคนที่ให้ทานกับมึง
ครับผม
เอ้ากูอยากให้มึงไหว้กูที่อย่างนั้นเดี๋ยวกูให้ทานกับมึงก็ได้เอาไป
เจ้าพี่ฟ้าขนอง
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าพี่
รู้สา
เจ้าพี่ทำอะไรนะคะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันยึกยักอ่ะ
ผมกูทหารเยอะ
ก็พี่ทำบุญไง
ใจเย็นสิคะเจ้าพี่ นี่เขาไปขอทานเขาตาบอดไปรังแกเขาได้ยังไง
นี่
ทหารเยอะเดี๋ยวโดน
รังแกที่ไหนอะพี่ให้ทานกับมันไงมันไม่ไหวอะเห็นไหมไม่มีสัมมาคารวะ
เจ้าพี่ฟ้าขนอง หม่อมฉันไม่เข้าใจเจ้าพี่เลยจริงๆวันนี้เป็นวันเกิดของหม่อมฉัน
ของพี่แมว
หม่อมฉันพยายามจะสร้างบุญ
ทำไมจะพูดกับพี่แบบนี้
หม่อมฉันเป็นประจำอยู่แล้ว
บอกแล้วอย่าเล่นดึก
องค์หญิงจะเป็นเหมือนเอาหม่อมฉันหรือเปล่า
ไม่เป็นหรอก
ตั้งสติเนาะ
หม่อมฉันพยายามจะสร้างบุญ แต่เจ้าพี่ กลับสร้างบาปตลอดเวลา
พี่เห็นสีนี้ไม่ได้ แป๊บนึงแป๊บ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ๋อเรียกทั้งหมดเลยเขาเรียกหมดเลย
ใช่เปล่า
หมดเลยเหรอ
จริง
หมดเลยหรือว่าเขาให้ที่เดียวหมด
ไม่ใช่เขาให้จริงๆเอามาสิ
อ๋อ เดี๋ยวให้
โอ้ยคิดลูกไว้เว้ย
โอ้ยเดี๋ยวเอ้ยโอ้โห
เออ
โอ้มึงว่าแล้วตายไง
มึ
เดี๋ยวเหลือแป๊บเดียวไว้อุ้ย
งช้า
เร็ว
ขอบคุณแม่กำนันนะครับ
เร็ว
เฮ้ยพิการอยู่ข้างหลังนู่นให้เขาไปก่อน
โอ้โหไม่อำนวยให้คนพิการเลย
ไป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 มึงอยู่ข้างหลังเลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
มัวแต่เกี่ยงกัน
อาจจะ
นี่เอาไปแดกกันแล้วไม่ทันแล้ว
ไปไปไป
ใช่ป่ะเอาบิ๊ก
ไปสิ
ดูดีๆก่อนกูดูก่อน
ครับผมอยู่บนหลัง
แน่นะอย่าหลอกกันนะ
มาต่อแถวมา
อาจจะควัก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ไปมาทุกคนนะมาครับ
เอามา
เอา
ทำไมอีกล่ะ
ไอ้นี่วนรอบ
เอา
จะน็อกรอบกูไง
ไม่มีให้อีก
บิ๊ก
จะน็อกรอบ
ฮะ
ครับ
ให้ต้องดูวันด้วย
ทำไมอ่ะ
ผิดแล้ว
ผิดอะไร
กูเกิดวันอาทิตย์ ไอ้ม่วง
ทำไมเอาที่นิ้วอ่ะ
เฮ้ย วันเสาร์ วิ่งควายคมพัง คมพัง
เจ้าพี่
วิ่ง
ฟังผมฉันให้ดีนะ
เดี๋ยวต้องไปไล่วันใหม่
ว่าไง
ถ้าเจ้าพี่ยังทำนิสัยแบบนี้แล้วก็ เราทั้งสองคน ไม่ต้องมาเดินตามรอยพระบาทกัน
สิวสาติ๊บ จะบ้าไปแล้วนะ
เรื่องอะไรพี่น้องทะเลาะกัน
สิวสากลับมา
อย่าพยายามเดินหนี
องค์หญิงหิวหา
ไอ้ขอทานเพราะมึงคือต้นเหตุไอ้ท่าชั่ว ไป
ว้าว เอาจะ
เฮ้ย ยึกยักเหรอ
จะ
สู้เหรอ
จะสู้เหรอวะ
เอา
จะเป็นอะไรอ่ะ
มดเอาไปกัดแรงเองใน
เข้าไปลึกด้วย
เอาไม่ได้น่าเอียด
เฮ้ย หมดเวลาของมึงแล้ว เดี๋ยวกูต้องตามไปดูน้องสาวกู แต่ก่อนจะไปอ่ะ กูถามอะไรหน่อย กูตบหน้ามึงอ่ะ มึงเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
อ้าว
ไม่เจ็บ
ถามก็ตอบสิว่า
มีเรื่อง
เจ็บไหม
ไม่เจ็บพะยะค่ะ
<laughs> ไม่เจ็บก็ไม่มีเรื่อง
แล้วก็
เฮ้ย มึงโกรธป่ะ
ไม่โกรธ เดี๋ยวมีเรื่องไม่
กูถามว่าโกรธหรือเปล่า
โกรธ
ไป โกรธไหม
ไม่โกรธพะยะค่ะ
ไม่โกรธ
ไม่โกรธ เฮ้ย ดูดิ กูไม่จริงหรอก
ทำไม
กูมึงโกรธ
ทำไม
ก็เนี่ยสายตามึงฟ้องอยู่เนี่ย
โอ้ คนมันจะหาเรื่องคนตามบอดจะหาว่าสายตาฟ้องอีก คบไม่ได้
เฮ้ย สกปรกไม่อยากอยู่นานว่ะ
ไปเถอะ
กูไปก่อนนะ เฮ้ย ไอ้ลูกหมา ถ้ามีโอกาสคงได้เจอกัน กูไปก่อน <laughs> โชคดีเว้ย
อย่ามีเรื่องเว้ย อยากต่อยคนน่ะ
มีเรื่องอะไรกูเอาเอง
แถวเนี้ยใครก็ได้ใครก็ได้มาเลย
กับกูไหมกับกูไหม
ได้ดิ
กับกูนี่มาตัวตัว
ตลอดเวลา
กูไม่เหมือนใครมา
รู้ว่าไม่เหมือนใครหรอก
มาเอามา
ต่อยกูเปล่า
ไหม
ไม่คนละเล่มเลยดีกว่า
ไหม
ที่ไหนที่ไหน
ที่ไหนก็ได้
กี่โมงว่างมา
6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
เออ
ไม่ว่า
ไปไหนอะ
ส่งพ่อไปโรงเรียน ว่างเลย
ไปโมง
8 โมง
ไปโมง
ไม่ว่างอ่ะ
ไปไหนอะ
ไหนฝ้ายใครทักว่าเจนโคตรโกรธ
เอา
เออเคารพธงชาติ
นี่
เน็ตหลุด
โอ้ย
เน็ตหลุดแล้วมั้ง
เอาพวกนี้
6 โมงเย็น
เออ
ไม่ว่างเลย
ไอ้
ดูประยุทธ์ ไหนก็ได้นี่โรงพักเลยดีกว่าโรงพักนี่
เออ
ศรีประจันศรีประจัน
ไหม
ตอนเที่ยงเลย
อ้าว
ถ้า11 โมงกูยังไม่ถึงโรงพักไม่ต้องรอ
ทำไมอ่ะ
มึงยิงกับตำรวจรอกูไปก่อน รู้เปล่า
กูตายไปมึงไอเลย
ไปมา
เมื่อคืนนอนเยอะที่มึงอ่ะ เฮ้ยหายแล้วเฮ้ยไปไม่ต้องไปสู่โทษโกรธ
คาโล พี่จะไม่ให้ฉันโกรธมันได้ยังไงพี่ก็เห็นอยู่ว่ามันทั้งถีบทั้งตบหน้าฉัน
โหไม่เป็นไรหรอกเขาเป็นเจ้าวันนั้นทหารก็เยอะเลยเรามีแค่สองคนนะเจ็บตัวเปล่าๆ
เสียทีที่เกิดมาเป็นเจ้า มันน่าเจ็บใจ
เออ
ไม่เป็นไรพี่ ลูกผู้ชาย10 ปีแก้แค้นก็ยังไม่สาย
ใช่
แต่ฉันว่าสักวันหนึ่งฉันต้องเอาคืนให้ได้
มันแน่นอนอยู่แล้ว
เรื่องนั้นเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
สวย
สร้อยเส้นนี้ ฟ้าหญิงศรีอุสาเนี่ย
อืม
หน้าตาสวยงามสมคำร่ำลือจริงๆนะพี่
ได้
และที่สำคัญสวยอย่างเดียวไม่พอน้ำใจยังงามอีกด้วย
เออ
สร้อยเส้นนี้เนี่ย ทาราก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ยังไง
อยู่แต่บ้าน
ดูแล้วแพงมากเลยพี่
เออ
ทาราตั้งใจว่าอยากจะนำสร้อยเส้นนี้ไปถวายคืนให้กับหญิงศรีอุสา
ก็ดีเขาจะได้ไม่ทะเลาะกับพี่เขา
แต่ว่าเราต้องแอบเข้าไปในพระวัง
เออ
พี่ไปเป็นเพื่อนทารา
ได้แต่รีบกลับนะ
ได้